นี่ด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะเลยมาแล้ว
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ นั่นไงรถมันยังอยู่เลยนะ
นั่นน่ะฝั่งของข้ามเจ็ดสองสามอ่ะซ้ายมือ ตรงไปตรงไปตรงไป นี่ไงฝั่งซ้ายนี่ไง
ว้าว กระทืบมัน
ข้างหลังข้างหลัง
กระทืบมันกระทืบมัน
ในฝั่งนึงไม่ใช่
ไอชมมายัง
ใจฟังใจฟัง
ใจฟังดิโง่
เหี้ยกูนึกว่ากูอยู่อินเดียวไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปรุ่
มันโถมเลยมัน
เราเป็นบริษัท
มันโถม
เป็นชิปมันแน่
เราดูดีกว่า
เดี๋ยวถ้าแม่งบอกสวัสดีครับสุดหล่อบอก
เฮ้ยเราลง
เหี้ยอะไรล่ะครับ
ลงไปดูก็ได้ลงไปดู
อดีอดีอดี
ไม่ไม่ลองถามมาดูที่ถอดเสื้อเข้ามากี่คนนะลงฝั่งเราลงเพิ่มไปเลยเสื้อเยอะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ตอน
ไอ้คณะไอ้คณะไอ้คณะ
ไม่คือเมื่อกี้ตอนที่เขาเข้ามารอบแรกอ่ะเขาไม่เห็นมีใครถอดเสื้อเลยวะทำไมตอนนี้มีถอดเสื้อวะ
ไม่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 
เอามันเอามัน
เฮ้ยชิปจีสไลด์นะเว้ยชิปจีสไลด์ชิปจีสไลด์ชิปจีสไลด์นะเว้ยชิปจีสไลด์นะเว้ยไอ้ชิปจีสไลด์ชิปจีสไลด์
มึงรอเฮียอะไรไว้สัตว์
มาดิเฮีย
ไอ้เฮีย
มาดิสัตว์กูค้าง
อันนี้ครับผม
ตบขวาตบขวาพี่ตบขวา
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
กูขอเดินแล้วกันเนาะ
ดูเหี้ยอะไรล่ะครับไอ้โง่
เจ้าโง่
ปั๊บไอ้เหี้ยสมาธิปั๊บใช้สมาธิไอ้ควาย
เออเอามันเอามันเอามัน ไปเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่นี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 ่ได้สวนกูไหมนี่ ไอ้ควาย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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะจักนี่หลบสวนนี่หลบสวน เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน
ก็มาดิเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ย
ไม่เอา
อืมอืม อืมมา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  มามามา มานี่อ่ะเหี้ยเซดิ อะไรนี่อ่ะอะไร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 คอมอนคอมอนเบเหี้ยอะไรหน้ายังไม่ผ่านตอมอร้องพูดอังกฤษนะไอ้โง่ ไอ้เอ๋อ ควาย คนเหี้ยอะไรพกข้าวต้มมัดมาแดกด้วย
ต่อยหลุดทำไมมึงต่อยแล้วหลุดอยู่เลยเชี่ยกระจอกเชี่ยมึงไม่สนกูอ่ะไม่สนกูอ่ะเชี่ยโง่
กระบวนเรื่องหนึ่งกระบวนเรื่องหนึ่ง ปืนเรื่องสอง
สามเชี่ยมาดิ
เชียโง่ปากหาย
เชี่ยลวงสี่เชี่ยกระจอก
ปล่อยเลยปล่อยเลยกุยเลยเยอะ
สวนกูดิ
ควาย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 
ไม่พูดอ่ะไอ้เชี่ยเหม็นสาบไปพวกขยะ
กระจอกเอ้ยกระจอกมาเฮียกระจอกมา เฮียกระจอกมากคนเช่านะเนี่ย
เลย
ไอ้เฮียกระจอกมากเฮีย
เป็นแค่ขี้ข้ากูแค่นั้นแหละเฮีย
เฮ้ยไอ้เชี่ยน้องสาวมึงนอนทับศพ
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเขาดูล้มมาเยอะจังวะ
ถอดสูตรนะมึงฟังกูนะมึงถอดสูตรแล้วมึงเอาผ้าคีริ้วมาใส่แทนนะไอ้เหี้ย
พอแบบเท่าๆแล้วแบบ
เชี่ย พวกมึงโดนขยะเชี่ยพวกมึงโดนขยะเปียกต่อยล่วงไอ้เฮียงงนะไอ้เฮียโดนขยะเปียกต่อยล่วงงงนะไอ้เฮีย
นะเจนนะ
ประกาศเคอร์ฟิว
แต่แม่งเยอะจังวะ
เคียวหมอ
ไม่ทีนึงแม่งเหลือเจ็ดแปดคนอ่ะ
เชี่ยโดนขยะต่อยล่วง
ช่วยอุ้มเพื่อนเรามากองไว้ก็ได้
ได้ค่ะ
จะตัดเพื่อนอะไรผมหนึ่ง
หลังพกหมัดมาด้วยนะไอ้ที่
ผม
ไอ้เชี่ยลูกชายใจเย็น
ทีนึงแม่งโคตรเยอะเลยเฮียเหลือโคตรเยอะเลย
ชื่อนี่ใครเนี่ยดุกดุยเหรอ
นั่นดิ
เออแต่เกาะแตกไม่ได้วะกะว่าจะเกาะแตก
เอาเอาไปไว้เอาไปตรงนู้น
เออกูได้ด่าแล้วกูพอใจแล้วกูไม่ได้ซีเรียสละดีนะกูด่าเพื่อนมันก่อน
คิดเหมือนเจ๊ว่า
ไอชมล็อกรถ
มามีมามีมามีบอกด้วยนะผมมามีบอกด้วยผมจะโดนอยู่แถวแถวทางไปอุโมงค์อะบอก
เอ้ยฝันดีป่ะ
ลำคอใคร
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเท่าที่มีก่อนแถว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 สะพานสะพานลงกาลาดอะไม่ไม่ครับนาทีเดียวครับนาทีเดียวบอกอะไรอะ
โอ้ยเฮ้ยโคตรดังเลย
เออมาหมด
ฟังเขาอ่อนไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ่ะลงเลยใครใครไม่มีใครใส่เสื้อลงเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
มองไม่เห็นอะดูอะ
อ่ะขึ้นฝั่งนู้น
กูไม่ต้องเฮ้ยตำรวจมา
ตัวเดียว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 มันมีตัวเดียวอยู่นะตัวหัวแดงน่ะ
โอ้เฮียเขาตีคนถอดสูตรได้กูอย่างชอบ
กินดู เดี๋ยวนี้ผมฝ่ายแดงไอ้ฝ่ายสีดำนะผมนั้นเสียเปรียบด้วยอย่างหนักโดนโทมอย่างหนักเลย
ทำไมเนี่ยเออมึงบ้าเปล่า
สีดำน็อกหนึ่งครับผมว่าน็อกสามเรียบร้อยฮะฝ่ายที่นะฝ่ายที่เยอะกว่าเป็นฝ่ายชนะ
งงงงง
ไปเปิดวงแดงเข้า
เพื่อนล่วงหมดงงไอ้มันลงมันลงมันลงมันมาเอาเอาเลยเอาเลยเลย
ต่อต่อต่อ
มาแล้วมาแล้ว
เต็มระบบ
เฮ้ยมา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 
เฮ้ยเธอลง
ตำรวจมาป่ะพี่
ตำรวจ
ไม่เขาลงไหม
ตำรวจครับ
ตำรวจอ่ะ
โอ้มุมถอย
ถอยถอยถอยก็ถอยก็
บอกแล้วตำรวจไม่ยุ่ง
คุณโดนแล้วเอาเอาเอา
เยอะเกิน
ตำรวจประกาศเคอร์ฟิวแล้วไม่ใช่เหรอวะ
สวนดิสวนดิ
ได้มาเยอะจังวะ เดี๋ยวปะ
ขี้เยอะจังวะ จอกเหี้ยอะไรวะเด็กสัตว์ สวัสดีครับ
โง่ไอ้ควาย
มาดิ
เออ
แต่เฮียอะไรมึงไอ้โง่
ผมได้แค่สองตัวเองป่ะ ผม
อ่าเพื่อนพี่หนีไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เพิ่งมาเพิ่งมานะ
ควายเหมือนเดิมควายเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ
เออ มันไม่ได้ boxing หรอก ผมก็ไหวเว้ย แต่ด้วยความว่ามันมันมันยังเหลือเยอะอยู่อะ
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะเพื่อนพี่ไปไหนกันหมดอ่ะ
แต่คือมันโดนเก็บไปห้าคนนะเว้ย มันก็ต้องเหลือสิบห้าใช่ป่ะ แต่ทำไมมันเยอะจังวะ
ชนะเปล่า
ไปครับผู้เกี่ยวข้องออกเลยผู้เกี่ยวข้องออกเลยผู้เกี่ยวข้องออกเลยถ้าเราสามสิบวิเกิดไปออกผมจับ ไปครับสามสิบวิ
ออกครับออก
ชนะเปล่าน้อง
ตัวไปอ้อมเพื่อน ไม่คนเราน้อยจังวะไอยอด
เหมือนคนแม่งเยอะเลย
ไอ้เฮียไม่มีใครมารับเลยกูแคส
ไม่ออกผมจับนะ
ไม่รู้มึง
ออกด้วยครับ ออกจากพื้นที่ด้วย
แม่งตายไป
มีของเราเหลืออีกไหม
ไอ้เหี้ยแต่รู้แต่กูพวกกูเสือกแพ้ งงเลย
แต่แต่เมื่อกี้เนี้ยเราเข้ายุ่งแม่งก็ชิบหายดีแม่งโคตรเยอะ เยอะสัตว์เมื่อกี้เนี่ย แต่แต่ว่าจริงๆนะเมื่อกี้เนี้ยก็คือเราอะทำถูกแล้ว
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมันทำอะไรวะ
อ๋อน่าจะยังมีคนอยู่ในโรงพยาบาล
น่าเลย
เนี่ยล้อแม่งตรงเนี้ยแหละไอ้เหี้ย
มีอีกมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีกข้างหน้ามันมีอีก
เดี๋ยวรวมกันล่ะเดี๋ยวรวม
ทรงรู้มากเหรอ
เฮ้ยมันขับรถผ่านเราไปแล้วมันขับรถเราผ่านเราไปแล้วอ่ะ
ขาวคันขาว
อะไรวะน่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นไง โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนเราเดือดจังวะ
เหี้ยเลยวะน่ะ อ่ะลบความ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 
เราพังแล้ว
คือคือ คือ
ลบดิลบดิ
ไปลองรถดิชม
พวกนี้ขี้แค้นจริงไอ้ช่า
เฮ้ยปล่อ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 ย
ลองรถด้วยชม
แล้วกูใส่
เว้นหัววะ
เออ
อย่ามายุ่งกับกูไอ้เหี้ยรถกูราคาแพงมากกว่าสูตรมึงอีก
เก็บเลือดเก็บเลือดไว้ต่อยกับมันอีกชุดนึงอย่าลุ้มอย่าลุ้ม
ก็ปล่อยให้เพื่อนได้สาว
อย่าลุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกันเอง
ตัวน่องตัวน่อง
ปล่อยเลยปล่อยยาวเลยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยอ่าไป
ตัดดิตัดดิเพื่อนดิ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ว่าเจอว่าเจอ
ถูกเดี๋ยวหมามันตามกลิ่นมาเอง
ใช่เดี๋ยวมาตามกลิ่นมา
เฉียงตัดเฉียงตัด
เวลาต่อยมึงไม่บัฟเลยเฮียปากอมเฮียอะไรอยู่เหรอครับไอ้หนุ่ม สุดหล่อ
เอ๊ะเอ๊ะ
อาจารย์อาจารย์
กะบือกะบือ
อาจารย์อาจารย์
ปากอมอะไรอยู่ไอ้เฮียเวลาต่อยอ่ะตั้งใจเหรอตั้งใจต่อยไอ้สัตว์
เพื่อนมึงวิ่งหนียังหมาเลยมึงดูเดี๋ยวมึงดูเพื่อนมึงดิ ไอ้เหี้ยวิ่ง
อยู่ไหนหมดไอ้ข้างบนข้างบนข้างบนมีเพิ่มข้างบนเหมือนมีเพิ่ม
เฮ้ยลงข้างล่างเฮ้ยบอกเพื่อนเราลงข้างล่างดีกว่าไหมพวกเราอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไอ้ฟาน ฟาน
ใครเจ็บใครเจ็บไปฉีดยาไปฉีดยา ถอดเสื้อไปฉีดยาเร็วๆถอดเสื้อไปฉีดยา
ผู้หญิงคนนี้น่ารักชูลี่
อุ้ย
เอ้ยไปถอดเสื้อไปฉีดยาเร็วกูถอดเสื้อไปฉีดยาเดี๋ยวกูไปถอดเสื้อฉีดยาเร็ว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  ถอดเสื้ออุ้มอุ้มอุ้มถอดเสื้อฉีดยา
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มลงอุ้มหน่อย
เหี้ยอะเดี๋ยวกูอุ้มให้อยู่ด้วยกัน ต้องล้างน้ำมนต์ด้วยนะเนี่ยกูเผลอๆซันไลไม่น่าพออุ้มศพมึงอะ
ไอ้เรื่องไป
เอ๊ะ
ชื่ออะไรอยู่ไหนวะ
หมาฟอร์มกลิ่นไม่ได้กลิ่นวะไอ้เหี้ยรอบนี้หมาฟอร์มกลิ่นไม่ได้กลิ่นว่าไง
โฆษณาทันละขงวัด